สนับสนุนโดยโอริโอ เจลอาบน้ำโปรเทคดีฟคลีน โลตัส
อากาศแต่ละวันเกินคาดเดา
บล็อกสุดทุกทางด้วย Biore UV Aqua Rich ที่มีเทคโนโลยี Micro Defense ปกปิดมิดชิด
บล็อกแน่นแถบ UV Tester ไม่เปลี่ยนสี กันน้ำกันเหงื่อขั้นสุด
บางเบา ไม่มัน ไม่เหนอะ
กันแดดล็อกสุดทุกทาง เราเลือก Biore
แปรงฟันทุกวัน แต่ฟันก็ยังผุลอง Listerine Cavity Protect ใหม่ที่มี Rapid Fusion ดูดซึมฟลูออไรด์ได้เร็ว ช่วยเคลือบผิวฟันหลังการแปรงฟัน ช่วยป้องกันฟันผุได้มากกว่า 7 เท่า Listerine
ทำไมถึงเลือกใช้ไลฟ์ลี่จ้ะ
เพราะยืด2เท่า Lively ยืดหยุ่น2เท่า สวมเองง่าย แค่ดึงเบาๆ
คล้ายใส่กางเกงใน ใส่เองได้ง่าย
Lively กางเกงซึมซับสบาย และใหม่กางเกงซึมซับตลอดคืน
ฟันโอมิเนียนแก๊งป่วนชวนซิ่งชิงโชคใหญ่รวมมูลค่ากว่า 3 ล้านบาทลุ้นรถยนต์ New MG5 3 คันลุ้น iPad 10 65 เครื่อง และลุ้นรางวัลพิเศษโมเดลมอลลี่มิเนียนเพียงส่งใบเสร็จผ่านไลน์หรือส่งซองเปล่าฟันโอถึง 4 พฤษภาคมนี้ ซื้อเลย
เฮียใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยเหรอ
ใช่ ใครๆก็ใช้ฟ้าไทย อร่อยตัวจริง
ลุงก็ใช้
ป้าก็ใช้
น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย อร่อยตัวจริง การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง
อย่าปล่อยให้แดดทำผิวคล้ำเสีย ลอง Nivea Extra Bright มีวิตามินซี 40 เท่า และ Peptide Complex ช่วยเสริมประการผิวให้ดูแข็งแรง พร้อม SPF 30 ผิวดูใสไม่กลัวแดด Nivea Extra Bright Skin is for radiance Nivea is for skin
แลคตาซอยงาดำเข้มโปรตีนจากพืช plant-based ประโยชน์ทุกคำแลคตาซอยงาดำหอมงาดำอร่อยมาก
เสื้อขาวเปื้อนง่ายและหมองเร็วใช่ไหม ลองนี่เลย Vanish สูตรสีขาวใช้คู่กับผงซักฟอกทุกครั้ง ด้วยพลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักติดแน่น เปลี่ยนผ้าหมองช่วยให้ขาวขึ้นถึง 5 ระดับ พร้อมสาร Brightener Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
เบลแนะนำเทพไทยมาหลายปี หลายคนใช้แล้วชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองใช้ดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดต่อไปเทพไทยนะคะ
แลคตาซอยรู้นะคุณโตมากับกล่องนี้ แช่กล่องนี้ยังดื่มกล่องนี้ ทุกเวลาก็เราโตมากับแลคตาซอย แลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า
ครั้งแรกจากสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่กันแดดพอนส์ UV Miracle
ด้วย SPF 50 บวกและไนอาซอซินอลเนื้อบางเบา ช่วยปกป้องแดด พร้อมพลัง up ผิวดูใส 50 เท่า ช่วยปกป้องผิวดูใสใกล้จุดท้าลอง Pond's Miracles Happen
ไม่อยากจะลุกไปไหนเลยครับคุณผู้ชมฮะใจเนี่ยมันยังติดอยู่กับชุดผ้าปูที่นอนชุดใหม่นะครับ นี่ก็คือ Miracle Duo Bedding นะครับ มาพร้อมกับ 2 สีใหม่ล่าสุด สีแรกนะครับ นั่นก็คือสี Mum Flower หรือว่าเป็นสีของดอกเบญจมาศทำให้บรรยากาศในห้องนอนของเราเนี่ยสบายสบายมากขึ้น อีกสีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือ Pink Sakura นะครับ เป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ ตัดกับสีฟ้าแบบนี้แหละคุณผู้ชมครับ ทั้ง 2 สีนี้นะครับมาพร้อมกับ 9 ชิ้นมันคุ้มมากๆจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นอนที่มียางรัดมุมแบบโดยรอบด้วยนะครับคุณผู้ชมจะได้ไปทั้ง 2 ผืน 2 ลายแบบนี้เลยนะครับหรือว่าปลอกหมอนอีก 4 ผืน รวมไปถึงปลอกหมอนข้างนะครับจะได้ไป 2 ลายเหมือนกันนะครับอีก 2 ผืน ยังมีอีก 1 ชิ้นนี่เลยครับ เป็นผ้าห่มนวมแบบหนานุ่มสบายๆเรียบลื่นด้วยนะครับ และเป็นแบบ two-tone ด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ มูลค่าเรือนหมื่นบาท แต่วันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าถึงได้ง่ายๆ ผมจะบอกฟังก์ชันการใช้งานที่สำคัญที่สุดนะครับ ของชุดผ้าปูที่นอนเซตนี้นะครับ นั่นก็คือเขาแข็งแรงทนทานมาก เพราะว่าเป็นผ้าแบบไมโครเทค 100% ทุกชิ้น ผมเอาเครื่องไปลองเช็คดูแล้วของจริง เพราะว่าเขาทอถึง 600 เส้นต่อ 10 ตารางเมตร มันแข็งแรงทนทานครับ อยู่กับเราไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานได้สบายๆเลยนะครับ ไม่พอแค่นั้นนะครับ เขามีเทคโนโลยีในการพิมพ์ลายที่ดีมากๆ ที่เรียกว่า excellent printing เพราะฉะนั้นสีมันจะติดคงทนแน่นถาวร แล้วก็ให้ความเรียบนุ่มลื่นของเราแบบนี้ กับชุดผ้าปูที่นอนเซตนี้นะครับเป็น Miracle Duo Bedding 9 ชิ้นกับความคุ้มค่าที่ต้องรีบโทรมาที่ RS Mall X ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2568
เคลียร์ ซูเปอร์วิตามิน 10 เท่า สดชื่นมั่นใจ 100% เคลียร์
จัดไปค่ะ พร้อมลุยทั้งคราบโคลน คราบเหงื่อ คราบเลือด แอฟไม่กลัว ใหม่ Breeze Excel พร้อม Smart Clean เทคโนโลยี ช่วยขจัด 5 คราบหนักซักยาก กลิ่นหอมสดชื่นยาวนาน ใหม่ Breeze Excel อยากออกไปใช้ชีวิต แต่ติดที่ผิวหมองคล้ำแห้งกร้าน ไม่ต้องกังวลแล้ว ใหม่เวสลีผสานพลังกลูต้าโกลพร้อม 70 เท่าโปรเซรามายเสริมประกันผิวดูแข็งแรง ผิวดู glow ใสกระจายแสงใน 7 วัน พร้อมไปต่อ ใหม่เวสลีน สำหรับชมการเรียนรู้ของลูกสำคัญ โภชนาการก็สำคัญ ชมเลือกเอนฟาที่มี MFGM ชมมั่นใจว่าเลือกสิ่งที่ดี ใหม่ Enfagrow A+ C Bio เลือก Enfa สูตรที่ใช่
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน 15 นาที ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วย OK Herbal สิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ครั้งแรกงานแสดงสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ฝั่งอันดามัน อันดามันเทรดแฟร์ at ภูเก็ต 12-16 กุมภาพันธ์นี้ ณ บริเวณลานเอาท์ดอร์อารีนาเซ็นทรัลภูเก็ตฟอเรสตาจังหวัดภูเก็ต โดยความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนจังหวัดภูเก็ตนำสินค้าดีสินค้าเด่นมาไว้ในงานช็อปชมแชะ เช็คอินฟินไปกับอาหารพื้นถิ่น และเสียงดนตรีของเหล่าศิลปินที่ยอดวิวติดอันดับต้นๆของเมืองไทย โดมจารุวัฒน์เรนิสรา การทัศนะ อานัสสัลกยา เอจิรากร พร้อมโปรโมชั่นจากร้านค้ากว่า 300 ร้านค้า กิจกรรมภายในงานพบกับสินค้าที่เลือกซื้อกันแบบจุใจ พร้อมกับการแสดงเอกลักษณ์วัฒนธรรมของ 6 จังหวัดอันดามัน ปักหมุดพบกันในวันที่ 12-16 กุมภาพันธ์นี้ อันดามันเทรดแฟร์ at ภูเก็ต ณ บริเวณลานเอาท์ดอร์อารีนาเซ็นทรัลภูเก็ตฟอเรสตาจังหวัดภูเก็ต สอบถามข้อมูลทั่วไปเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4 แจกหนักต่อเนื่องแจกมอเตอร์ไซค์ทุกวันอีก 300 คันแจกทองล้านทุกเดือนอีก 10 รางวัลรวมมูลค่ากว่า 26 ล้านบาทแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซที่กล่องรับฝาชิงโชคที่ร้านค้าที่ร่วมรายการถึง 8 พฤศจิกายน 2568 สนับสนุนโดยโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ ไฟไลน์ปรับผ้านุ่มเข้มข้น Happiness สูตรใหม่ อัปเกรดความหอมติดทนยาวนาน 35 วัน บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4 แจกหนักต่อเนื่องแจกมอไซค์ทุกวันแจกทองล้านทุกเดือน แค่เขียนบีบส่ง วันนี้ถึง 8 พฤศจิกายน 68 รีบส่งฝาเลย เพลิดเพลินนะ รอจะอ่านคอมเมนต์จากคุณผู้ชมอยู่ช่วงนี้พักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์คืนความสุขให้ประชาชนและผู้สูงอายุกับโครงการชูใจวัยเก๋าระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2568 ณ บริเวณสนามกีฬาเคหะชุมชนร่มเกล้าเขตลาดกระบัง จังหวัดกรุงเทพมหานคร ยกคาราวานสินค้าราคาประหยัดมาจำหน่ายกันอย่างจุใจ อาทิ ไข่ไก่ น้ำมันพืช ข้าวสาร น้ำตาลทราย และสินค้าอุปโภคบริโภค โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายธุรกิจ ผู้ผลิต กลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการ SME รวมกว่า 10 หมวดสินค้า 1,000 รายการ ลดสูงสุด 60% ตามนโยบายของรัฐบาล ที่ให้ความสำคัญกับการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาส และมุ่งเน้นให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน จัดโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
เฮเซลนัทหอมกรุ่น ช็อกโกแลตเนียนนุ่มเฟอเรโรโรเชอร์แทนรักให้มีค่าดั่งทอง
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
จุดตรงนี้จุดตรงนี้จุดตรงนี้ช่วยหนูหน่อยแม่
โอ้ยจุดไหนก็ต้องทานะคะใหม่ซิตราธนาคาผสาน AHA และวิซีช่วยลดเลือนจุดดำ boost ผิวดูเนียนใส พร้อมกันแดด
ซิตราธนาคาต้องทานะคะ
ใหม่ซิตรา
สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก
ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี MFGM PHP และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
ผิวแบบไหนก็ดู glow ใสได้ ใหม่ ครีมอาบน้ำลักซ์ผสานพลังกลูตาเอเซน5เท่า เพื่อผิวดูสว่างสดใส 5 มิติ รู้สึกสีผิวดูเนียนใสสม่ำเสมอโดดเด่นกว่าเคย ดู glow ใสแบบลักซ์ใครก็หยุดไม่ได้ ใหม่ลักซ์
ใหม่ Swensen's สตรอเบอรี่นูเทลล่าสตรอเบอรี่สดและนูเทลล่าช็อกโกแลตน่ากินเวอร์ที่ Swensen's
ใหม่ Colgate Optic White Purple ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟันทันทีหลังใช้ เพื่อให้คุณยิ้มออร่าได้เต็มที่
อยากดูผิวอ่อนกว่าวัยจนใครก็เดาอายุไม่ออก ลอง Olay Regenerist ที่ผสานไนอาซินาไมด์และคอลลาเจนเปปไทด์ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ใน 28 วัน ผิวดูอิ่มฟูกระชับ Olay Regenerist
สวัสดีครับช่วงเวลานี้อยู่กับเต้
และจิงเกิลค่ะ
ใครที่กำลังคิดจะหามือถือใหม่ ขอดูสเปคหน่อยสิครับมีสเปคอะไรยังไงน่าใช้บ้างครับ
ได้เลยค่ะสเปคตัวนี้นะคะ บอกเลยได้เป็นหน้าจอ 6 นิ้ว บอกเลยว่าใหญ่แต่จับถนัดมือมาก ขอบจอก็มีความบางค่ะเขามี 4 สีให้เลือก รุ่นนี้บอกเลยค่ะ มีความเร็วด้วย CPU และ Android เป็นรุ่นล่าสุด กล้องหลังเอาไปเลย 3 เลนส์ 13 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ได้แบบคมชัด 8 ล้านพิกเซล ถ่ายรูปกันได้แบบสวยๆได้เลย
เพราะวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเจ้า Diamond Air 2 ตัวนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะ 2,790 บาทนะฮะ พร้อมของแถมทั้งหมดในเซตนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโอ้โห ทั้งสายชาร์จอะแดปเตอร์ หูฟัง ฟิล์มใส เคสใส และยังรวมถึงของแถมพิเศษตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมโทรเข้ามาทัน 100 เซตแรกนี่เลย
ได้เป็นเซตกระติกน้ำไปค่ะ มี 3 ชิ้นด้วยกันค่ะพี่เต้
ใช่ครับ มี 3 ชิ้นแบบนี้แถมให้ทุกออเดอร์เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
มี 4 สีนะครับ ขออนุญาตให้แบบคละสีไปนะครับ ทุกออเดอร์มีการรับประกันกี่เดือนคะ
15 เดือน
ไม่ว่าจะเป็นคุณป้าคุณแม่คุณอาคุณน้าเนี่ยนะครับที่จะชอบไถโซเชียลเนาะโอ้เฟซบุ๊กบ้าง
ซีรีส์เอ่ย
ซีรีส์เอ่ยละครคุณธรรม TikTok นี่สบายสบายเลยนะฮะเล่นเกมก็ยังเล่นได้ด้วย
ค่ะ ตอบโจทย์เลย
ทุกแอปพลิเคชันนี่โหลดได้หมด
ได้หมดเลยค่ะ
เพราะว่าเป็น Android แท้ๆนะคุณผู้ชมครับไม่ใช่ Android ปลอมที่หลายคนอาจจะใช้อยู่แล้วไม่รู้ตัว
ใช่
เพราะฉะนั้นสำหรับเจ้า Diamond Air 2 6 S16 ตัวนี้นะฮะต้องบอกเลยคุ้มมากๆ โปรโมชั่นนี้ต้องบอกว่าคุ้มครับ
โทรมาตอนนี้
หมายเลข 024071866 ย้ำนะครับ 024071866 หรือว่า add ไลน์ได้ที่ @dm32 หรือคุณผู้ชมจะสแกน QR Code ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้เลยนะครับ ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่ 1 มกราคม 2568 จนถึง 31 ธันวาคม 2568 ครับ
คิดจะซื้อมือถือต้อง Diamond Smartphone เท่านั้น
ครั้งแรกจากสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่กันแดดพอนส์ UV Miracle ด้วย SPF 50 บวกและไนอาซอซินอลเนื้อบางเบา ช่วยปกป้องแดด พร้อมพลังอัพผิวดูใส 50 เท่า ช่วยปกป้องผิวดูใสใกล้จุดท้าลอง Pond's Miracles Happen เคลียร์ซุปเปอร์วิตามิน 10 เท่า สดชื่นมั่นใจ 100% เคลียร์
ให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้ขอโฟมล้างหน้าดรมนตรีของเขาดีๆ
นี่สิของแท้
เจ้าของแท้เจ้าของแท้ช่วยลดมันกันสิวดีแท้โฟมล้างหน้าดรมนตรีหน้าดูใสช่วยกันสิว
นี่สิของแท้ดรมนตรีช่วยลดความมันป้องกันสิว
ใหม่ Swensen's สตรอเบอรี่นูเทลล่าสตรอเบอรี่สดและนูเทลล่าช็อกโกแลตน่ากินเวอร์ที่ Swensen's
รู้ไหมความอร่อยกลมกล่อม เริ่มต้นที่ตรงไหน รสดี มีส่วนผสมจากเนื้อหมู กระเทียม พริกไทย หอมกลิ่นเครื่องเทศ คัดสรรความอร่อยจากวัตถุดิบธรรมชาติ
เสื้อพร้อมบรา ครบจบในตัวเดียว Uniqlo Bra Top
Fisherman's Friend Sugar Free รสมิ้นท์สดชื่นเต็มเต็มเข้มไม่เหมือนใคร เวลาไหนก็ใช่ได้หมด มิ้นท์สดชื่น เย็น เข้มถึงใจ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
ผมแม่ต้องสีดำไม่ใช่หรอ หน้าแม่ต้องสีเนื้อถึงจะถูก แล้วปากแม่ก็
อย่าไปกรอบความคิดเขา ปล่อยให้เขาได้เล่นอิสระ เพราะนี่คือโอกาสที่จะทำให้เด็กสร้างสรรค์เป็น
เส้นทางความฝันของเราอาจมีมากกว่าหนึ่งว่าไหม ฝันอยากเป็นอินฟลูสายเที่ยวไปแบบเหนือสุดใต้สุด อีกฝันก็เปิดคาเฟ่เก๋ๆแบบไปเสิร์ฟลูกค้าถึงที่ <laughs> แล้วก็ photographer สุดเท่ลุย capture ทุกอย่าง ไม่ว่าเส้นทางฝันจะเยอะแค่ไหน ก็เติมทุกความฝันให้เต็มถัง ด้วยบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ เติมน้ำมันทุก 800 บาท รับเครดิตเงินคืนสูงสุดถึง 10%ที่ปั๊มบางจากและคาลเท็กซ์ถึง 31 พฤษภาคม 2568
สนับสนุนโดยทีพอตสร้างสรรค์ทุกเมนูอร่อยขายดีได้อีก ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ยังไปกด